ดอกอิหยังครับนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ นี่ ผึ้งมาสิมาดูดเกสรเต็มเลยนี่ เนี่ย ดอกอิหยัง โอ้ เห็นอยู่ไสก็มีตั้งแต่ผึ้งมาดูดเกสรเต็มเลยพี่น้อง เนี่ย มีแต่ผึ้งกันเนี่ย บินทวนซันทวนซัน มีแต่ผึ้ง งาม บานงามครับ แล้วก็ผึ้งก็มาตอมกินเกสรหลายครับ เนี่ย งามครับ งาม อันนี้มัน โอเค ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ